สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระ เต่ามังกร รุ่นมหาโชคลาภของหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นพระซึ่ง เป็นนัก พัฒนานะครับ พระนักพัฒนานะครับ รุ่นนี้นะฮะ กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ รุ่นนี้ก็เรียก รุ่นเนื้อนะครับ วันนี้มีอยู่สามองค์นะครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะฮะ มาพิจารณาองค์แรกกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากเลยนะครับ จุดข้างๆนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ ปั๊มคำว่า ทองนะครับ ห้าเก้าสามนะครับ เลขโค้ดนะครับ ดูองค์ที่สองกันนะครับ สีนี้บอกได้เลยนะครับว่าสวยงดงามมากเลยนะครับ นะครับ สีแดงเลยฮะ นะครับ ผมนี่จะจ้าไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ห้าสามห้านะเลขโค้ดนะครับ เห็นตรงนี้ครับ ตามคำว่าทองครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนรอยเล็บนะครับ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ฮะ จะปิ้นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตชัดๆนะครับ จะปิ้นเกือบทุกเหรียญนะครับ ต้องดูของเก๊ว่าตรงนี้ปิ้นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้บางทีหลวงพ่อออกมาปุ๊บเนี่ยก็ ของเก๊ก็ตามหลังมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่า ก็บล็อกคล้ายๆกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนของแท้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์นะครับ สร้างปีหกสองนะครับ เก็บไว้พระมีอนาคตครับ ตอนนี้ก็ บางพื้นที่ก็เล่นกันเป็นหมื่นนะครับ ดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์ที่สามนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดนะครับ นะครับ ขอบลูกตานะครับ คมกริบเลยนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องพระเก๊นะครับ เขาชอบลืมตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เห็น เห็นหัวแม่มือไหมฮะ หรือรอยเล็บนะครับ เป็นเล็บนะครับ ส่วนมากของเก๊นี่จะลาบไปเลยนะครับ นะฮะ ส่วนมากจะลืมนะครับ เพราะบางทีอาจจะทำไม่ ไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมฮะ ตรง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ต้องปริ้นนะฮะ เป็นเหมือนเล็บจริงๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ มาดูขอบด้านข้างกันนะครับ ว่าทั้งสามเหรียญจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นตัดขอบไหมครับ ถ้าผมเปรียบเทียบก็องค์นี้สวยกว่าเพื่อนนะครับ องค์นี้นะครับ สีแดงออกกับเงินเนี่ย ซึ่งกลมกลืนกันมากนะครับ และมีสีเหลืองตัดนะครับ โอ้โห สวยงดงามเลยทีเดียวนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ เป็นพระนักพัฒนานะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปั๊มเหรียญไหนก็จะมีลายเซ็นของหลวงพ่อทองด้วยครับ อย่างเช่นปีหนึ่งเจ็ดอย่างนี้นะครับ ก็มีลายเซ็นของหลวงพ่อทองนะครับ ไม่ใช่มีแต่ลายเซ็นของหลวงพ่อคูณนะครับให้ดูกันอีกชัดๆนะครับ ข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดนี่จะไม่มีบกพร่องเลยนะ เห็นไหมครับ พวกรายละเอียด พวกจุดนูนๆเนี่ยครับ แกะแม่พิมพ์ออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เต่ามังกรนะครับ รุ่นมหาโชคลาภนะครับ สร้างปีหกสองนะครับ นะครับ นะครับ ทุกอย่างนะครับ สวยเพอร์เฟกต์นะครับ ดูด้านหลังกันอีกทีนะครับ พุทธคุณดีนะครับ ไปทางด้านเมตตามหานิยม พวก มหาลาภนี่นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือนี่จะไม่บวมนะฮะ ปั๊มนี่คือแบบ เป๊ะนะฮะ ไม่มีจุดบกพร่องนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือไม่บวมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม